ตำบุบบุบ ฝนตกหนักเลยค่ะ ไม่รู้ได้ยินเสียงครูพรหรือเปล่านะคะ หนักมาก ให้ดูนะคะ นี่นี่ โอ้ทุกคนน่ากินมากเลยอะ นี่นี่นี่เป็นไงคะ โอ้น้ำยำ มันเหมือนน้ำยำเนาะจริงๆมันคือส้มตำนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ ข้าวโพดลงไปนะคะ หมูยอ หมูยอใส่ลงไป ไข่เค็มเราก็ใส่ลงไปนี่ นี่นะคะ เห็นไหมคะใส่เค็มลงไปแล้วนะก็ คนๆนะคะ ใส่ไข่เค็มไปสองชิ้นนะคะ ส้มตำข้าวโพดไข่เค็มหมูยอค่ะสูตรครูพรเองน่ากินไหมทุกคน น่ากินไหมมากินด้วยกันเร็ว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  สวัสดีนะคะครูพรจะพาทำ ตำข้าวโพดนะคะทุกคนอันนี้หั่นไว้เรียบร้อยนะคะ หน้าตาแบบนี้เขาเรียกข้าวโพดหวานนะคะแล้วก็เราจะตำใส่อะไรก็จะมี เอ่อไข่เค็มนะคะใส่ไข่เค็มใส่หมูยอนะคะ นี่นะคะหมูยอ ก็จะมีพริกกระเทียม แล้วก็ เอ่อน้ำตาลปี๊บนะคะเอ่อกุ้งแห้งแล้วก็มะนาวแล้วก็มะเขือนิดหน่อยนะคะแล้วก็มะเขือเทศนะคะที่ขาดไม่ได้ก็จะมีปลาร้านะคะทุกคน <laughs> แล้วก็มีน้ำมะขามนะคะเตรียมเอ่อน้ำปลาไว้ด้วยนะคะเอ่อเผื่อมันจืดนะคะก็เติมน้ำปลาไปด้วยนะคะค่ะบางคนอาจจะอาจอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมเวลาครูพรทำเอ่อเมนูทำกับข้าวทำไมต้องเอามาเรียงเต็มไปหมดนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะครูพรขี้เกียจพิมพ์ค่ะขี้เกียจพิมพ์ว่าเอ่ออันนี้ปลาร้าอันนี้เอ่อน้ำตาลอันนี้กระเทียมอันนี้พริกอะไรขี้เกียจพิมพ์นะคะก็เลยพูดเอาดีกว่าจบม้วนเดียวเลยนะคะ วัตถุดิบพร้อมแล้ว ลงมือกันเลยนะคะก่อนอื่นเราก็ต้องเอาไข่เราก็ต้องเอ่อเอาไข่เค็มออกมาก่อนเนาะ ฟ้าร้อง ฟ้าร้องกระหึ่มเลยนะคะ เมนูนี้ท่ามกลางเสียงฟ้าร้องกระหึ่มเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ สองชิ้นเล็กเอาไว้แต่งจานนะคะ ครกยักษ์มาแล้วนะคะทุกคนเลยนะคะจะมองไม่เห็นก้นนะคะไม่เป็นไรเนาะ มันจะใส่กระเทียมลงไปก่อน นะคะ เมื่อกี้ลืมบอกนะคะ ถั่วลิสงคั่ว ใส่ไปด้วย ตำบุบบุบ ฝนตกหนักเลยค่ะ ไม่รู้ได้ยินเสียงครูพรหรือเปล่านะคะ หนักมาก ฝนตกหนักมาก ลืมใส่กุ้ง เดี๋ยวบุบบุบนิดนึง โอเค ปรุงรสเลยนะคะน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขาม ใส่หมดเลย ก็น้ำปลาร้านะคะ มะนาว หั่นมะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ เดี๋ยวเราชิมรสก่อนแล้วเราค่อยใส่ ส่วนที่เหลือนะคะ อืม น่าอร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ ชิมแล้วต้องเติมน้ำปลาอีกค่ะ อาจจะเปรี้ยว แก่เปรี้ยวเกินไป เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีก หนึ่งช้อนไปเลยนะคะ ไปช้อนครึ่งดีกว่า ค่อนข้างเปรี้ยว โอเค เดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าต่อนิดนึง ให้ดูนะคะ เน่เน่ โอ้ทุกคนน่ากินมากเลยอะ เน่เน่เน่เป็นไงคะ โอ้น้ำยำ มันเหมือนน้ำยำเนาะ จริงๆมันคือส้มตำนะคะ ส้มตำข้าวโพดนะคะ โอ้น่ากินมาก ข้าวโพดลงไปนะคะ ใส่ทั้งหมดเลย หมูยอ หมูยอใส่พอให้เข้ากันก่อน อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่เค็มลงไปนะคะ
นี่นะคะ
เห็นไหมคะ ไข่เค็มลงไปแล้วนะก็ คนๆนะคะ เราก็จะตักเสิร์ฟเลยนะทุกคน เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง น่ากินไหมเนี่ย ตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะ นี่นะคะควันก็จะโรยถั่วลิสงอีกนิดนึงนะคะ นี่ ส้มตำข้าวโพดไข่เค็มหมูยอค่ะ สูตรครูพรเอง เอาไข่เค็มมาแต่งจานสองชิ้นนะคะ น่ากินไหมทุกคน น่ากินไหม มากินด้วยกันเร็ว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 